คราวนี้เรามาตามกระแสกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับหนุ่มปั้นจั่น ปรมะเป็นอีกคนที่ไม่ยอมตกเทรนด์นะคะลองเล่นแอปพลิเคชันใหม่ Clubhouse เป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับรีวิวด้วยว่ามีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียค่ะ มาแรงแซงทุกโค้งเลยนะคะทุกแอปพลิเคชันจริงๆสำหรับ Clubhouse ค่ะแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ใช้พูดคุยสื่อสารกันในรูปแบบใหม่ที่ถึงแม้จะปล่อยออกมาให้ได้เล่นเฉพาะระบบ iOS นะคะแต่ก็ได้กระแสตอบรับเป็นอย่างดีมีทั้ง Celebrity Influencer รวมถึงดาราเล่นกันอย่างคับคั่งค่ะหนึ่งในนั้นก็คือปั้นจั่น ปรมะนั่นเองที่ได้รีวิวแอปพลิเคชันดังกล่าวนะคะกับทีมข่าวรีวิวบันเทิงหลังจากได้ทดลองเล่นมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะโดยปั้นจั่นบอกว่าช่วงแรกก็ตื่นเต้นเพราะเป็นเรื่องใหม่สำหรับสังคมนะคะทำให้เข้าไปใช้เวลาอยู่ในช่วงนั้นเนี่ยนะคะในแอปพลิเคชันนี้เนี่ยนานหลายชั่วโมงต่อวันเลยทีเดียวส่วนตัวมองว่าข้อดีของมันก็คือสามารถพูดนะคะแล้วก็ถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆได้ทั้งสาระความบันเทิงอีกทั้งยังทำให้เปิดกว้างได้เห็นความคิดจากคนทั่วทุกมุมโลกค่ะส่วนข้อเสียก็คงเป็นเรื่องของการควบคุมเพราะเราไม่สามารถควบคุมสิ่งที่แต่ละคนอยากจะพูดได้ซึ่งบางสิ่งที่เขาพูดออกมาเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบทั้งในแง่ดีแล้วก็ไม่ดีนะคะถึงแม้ทางแอปเองจะไม่อนุญาตให้บันทึกเสียงที่พูดคุยกันได้แต่เชื่อว่าหากมีคนอยากจะบันทึกก็คงไม่ยากนะคะแล้วก็อยากจะขอแนะนำให้หลายคนเล่นแบบมีสติกันด้วยไปฟังเสียงของปั้นจั่นกันค่ะ
ก็มันก็เป็นอีกsociety หนึ่งนะที่มันค่อนข้าง worldwide แล้วก็สามารถใครก็ได้ที่สามารถแสดงความคิดเห็นได้ ถ้าเกิดว่าเราเป็น host เนี่ยเราก็สามารถดึงคนเข้ามาได้ใช่ไหมฮะจริงมันก็ดีนะสำหรับผมเองถ้ามันใช้อย่างถูกทางนะฮะแล้วก็แต่ว่าก็ต้องเตือนน้องๆหลายๆคนด้วยผมว่ามันก็เป็นช่องทางที่แบบว่ามิจฉาชีพแบบมันจะเอาไปแบบทำพัฒนาหรือว่าเอาไปหลอกคนอื่นได้ในอีกทางหนึ่งซึ่งของแบบนี้เราเวลาเราฟังเราก็ต้องแบบว่าฟังวิเคราะห์นะฮะแล้วก็ใช้เหตุผล ฟังผมว่าฟังเพลินๆได้ฟังเพื่อเป็นความสนุกเวลาใครเหงาใครอะไรแบบเนี้ยสามารถฟังได้แต่ก็อย่าลืมวิเคราะห์พิจารณาในสิ่งที่message ที่เราได้รับมาทุกอย่างอ่ะไม่ว่าแอปอะไรก็แล้วแต่เราอย่าไปใช้เวลากับมันมากจนเกินไปจนลืมโลกของความเป็นจริง
ตอนนั้นพี่ปั้นใช้เวลาอยู่ในนั้นนานไหมครับหมายถึงว่าช่วงแรก
ช่วงแรกๆเหรอก็เปิดฟังไปเรื่อยๆแล้วก็หลับไปอ่ะ
ๆ
เออเพราะว่าเราอยากรู้ว่าแบบ เขาพูดอะไรบ้างมันมีความตื่นเต้นเพราะว่าใครจะเมาส์ใครก็ได้อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าใครเมาก็เดี๋ยวจะยกมือเลยแก้ข่าวตรงนั้นเลยอ้าวอย่างนี้นักข่าวไม่ได้ทำงานอีกเลยนะ
เออใช่
อ้าวซวยแล้วนะ
สวยแล้ว
<laughs> เล่นอย่างมีสตินะครับทุกแอปพลิเคชันครับ
โอเคค่ะ